พุทธศักราช 2394 ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว เป็นผู้บัญชาการทหารเรือวังหน้า ในวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2433 ได้มีการสถาปนาหน่วยแพทย์อย่างเป็นทางการขึ้นเป็นครั้งแรก ตามพระราชบัญญัติจัดการกรมยุทธนาธิการ นับว่าเป็นการเริ่มการแพทย์ทหารเรือ มีลักษณะเป็นหน่วยแพทย์ชัดเจนเป็นครั้งแรกตั้งแต่นั้นมา และต่อมาได้แยกกองบังคับการหน่วยแพทย์ทหารเรือออกจากโรงพยาบาลมาตั้งที่ทำการบริเวณกรมยุทธโยธาทหารเรือ ซึ่งในปัจจุบันคือกรมอู่ทหารเรือ 1 เมษายน พุทธศักราช 2456 ทางราชการได้แยกกองแพทย์ออกจากกรมปลัดทัพเรือ ตั้งเป็นกองอิสระมีชื่อว่ากองแพทย์พยาบาล สังกัดกระทรวงทหารเรือโดยตรง และได้ย้ายกองแพทย์พยาบาลและโรงพยาบาลมาจากบริเวณกรมยุทธโยธาทหารเรือ และวัดระฆังโฆสิตาราม วรมหาวิหาร มาตั้งที่ทำการแห่งใหม่ที่ปากคลองมอญ ในวันที่ 20 กันยายน พุทธศักราช 2459 พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมยกฐานะกองแพทย์พยาบาลทหารเรือขึ้นเป็น กรมแพทย์พยาบาลทหารเรือ สังกัดกระทรวงทหารเรือ ถือเป็นจุดสูงสุดของการแพทย์ทหารเรือที่เริ่มเป็นกรมแพทย์ครั้งแรก ซึ่งในปัจจุบันคือศูนย์สุขภาพคลองมอน โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือ ต่อมาพลเรือเอกพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าอาภากรเกียรติวงศ์ กรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ เสนาธิการทหารเรือในขณะนั้น ได้ขอพระราชทานพื้นที่บริเวณสัตหีบ จากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 6 เพื่อสร้างเป็นฐานทัพเรือ และได้สร้างโรงพยาบาลชั่วคราวบริเวณแหลมเทียน ในปีพุทธศักราช 2480 ได้สร้างโรงพยาบาลทหารเรือสัตหีบ และในต่อมาได้เปลี่ยนชื่อเป็นโรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ฐานทัพเรือสัตหีบ ปีพุทธศักราช 2500 กองทัพเรือได้อนุมัติให้เปิดทำการโรงพยาบาลทหารเรือบุคโล และเพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระปิ่นเกล้าเจ้าอยู่หัว ปีพุทธศักราช 2502 จึงได้เปลี่ยนชื่อโรงพยาบาลเป็นโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า ในปีพุทธศักราช 2506 โอกาสที่โรงพยาบาลได้ขยายกิจการกว้างขึ้นนี้ กองทัพเรืออนุมัติให้ย้ายที่ทำงานในส่วนบริหารของกรมแพทย์ทหารเรือ และหน่วยงานอื่นๆ มาอยู่ที่ตึกอำนวยการใหม่ในโรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้า ในปีพุทธศักราช 2511 เริ่มก่อสร้างตึกกองบังคับการสูง 5 ชั้น สร้างเสร็จและเปิดทำการในปี 2513 ในปีพุทธศักราช 2516 ได้มีการเปลี่ยนชื่อเรียกตำแหน่งนายแพทย์ใหญ่ทหารเรือเป็นเจ้ากรมแพทย์ทหารเรือ และในปีพุทธศักราช 2532 สร้างอาคารกองบังคับการ 4 ชั้น แล้วเสร็จในปี 2533 และเป็นที่ตั้งปัจจุบันของกรมแพทย์ทหารเรือ วันที่ 18 สิงหาคม พุทธศักราช 2535 สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เสด็จพระราชดำเนินเป็นองค์ประธานทรงวางศิลาฤกษ์อาคารโรงพยาบาลแห่งใหม่ ที่ตำบลภูตาหลวง อำเภอสัตหีบ จังหวัดชลบุรี และพระราชทานนามโรงพยาบาลแห่งใหม่ว่า โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พุทธศักราช 2546 เริ่มก่อสร้างโรงพยาบาลทหารเรือกรุงเทพแห่งใหม่ขึ้นบริเวณพื้นที่บางนา ดำเนินการแล้วเสร็จและเปิดบริการเมื่อวันที่ 2 สิงหาคม พุทธศักราช 2550 ปีพุทธศักราช 2501 จัดสร้างโรงพยาบาลสถานีทหารเรือสงขลา ปีพุทธศักราช 2538 ยกฐานะโรงพยาบาลสถานีทหารเรือสงขลาเป็นโรงพยาบาลฐานทัพเรือสงขลา ปีพุทธศักราช 2552 ยกฐานะโรงพยาบาลฐานทัพเรือสงขลาเป็นโรงพยาบาลฐานทัพเรือสงขลาทัพเรือภาคที่ 2 ในปีพุทธศักราช 2525 เริ่มก่อตั้งเป็นสถานพยาบาลในรูปของโรงพยาบาลชั่วคราว ที่บริเวณด้านหน้ากองบังคับการสำนักงานทหารเรือพังงา เมื่อ 28 พฤษภาคม พุทธศักราช 2528 เริ่มก่อสร้างอาคารโรงพยาบาลสถานีทหารเรือพังงา เริ่มเปิดใช้ปฏิบัติราชการเมื่อ 31 กรกฎาคม พุทธศักราช 2529 และในวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2567 นี้ เวียนมาบรรจบครบรอบ 134 ปี พลเรือโทณัฐ อิศรางกูร ณ อยุธยา เจ้ากรมแพทย์ทหารเรือท่านที่ 39 ได้สืบสานปณิธาน และปฏิบัติงานอย่างต่อเนื่อง มุ่งมั่นที่จะพัฒนาให้กรมแพทย์ทหารเรือ องค์กรแพทย์ทหารของกองทัพเรือ เป็นองค์กรที่มีวิสัยทัศน์อันกว้างไกลในการเป็นองค์กรแพทย์ทหารที่มีขีดสมรรถนะสูง และเป็นผู้นำด้านเวชศาสตร์ทางทะเลในระดับประเทศ กรมแพทย์ทหารเรือ พร้อมที่จะสนับสนุนทุกภารกิจของกองทัพเรือ ทุกความพร้อมทางด้านการแพทย์ และให้บริการทางการแพทย์ เพื่อสนับสนุนการปฏิบัติการทางทหาร ลดการเจ็บป่วยของกำลังพลจากการปฏิบัติหน้าที่ พัฒนาประสิทธิภาพการดูแลรักษากำลังพลที่เจ็บป่วย ฟื้นฟูให้กลับมาแข็งแรง สามารถกลับมาปฏิบัติหน้าที่ได้อย่างเต็มที่ และเนื่องด้วยการปฏิบัติการทางทหารของกองทัพเรือที่มีหลายมิติ ทั้งภาคพื้นอากาศ และใต้น้ำ ทำให้กรมแพทย์ทหารเรือพร้อมที่จะเป็นผู้นำในองค์ความรู้ด้านเวชศาสตร์ใต้น้ำ ซึ่งเป็นศาสตร์แพทย์เฉพาะทาง ที่เกี่ยวข้องกับการปกป้องดูแลรักษากำลังพลจากการเจ็บป่วย ในปัจจุบันได้ขยายขีดความสามารถในการผลิตบุคลากรสายเวชศาสตร์ใต้น้ำได้เป็นแห่งแรกและแห่งเดียวของประเทศไทย และนอกจากนี้กรมแพทย์ทหารเรือยังพัฒนาการฝึกศึกษาอบรมบุคลากรทางการแพทย์ เพื่อแลกเปลี่ยนการเรียนรู้ประสบการณ์ด้านการแพทย์ การพยาบาลร่วมกัน กรมแพทย์ทหารเรือให้ความสำคัญและมุ่งมั่นในการจะเพิ่มจำนวนอัตราแพทย์ พยาบาล บุคลากรทางการแพทย์ที่มีคุณภาพและอัตลักษณ์เฉพาะของกองทัพเรือ และให้เพียงพอต่อการบริการทางการแพทย์ สมดังพันธกิจของกรมแพทย์ทหารเรือที่ว่า ให้บริการทางการแพทย์ เพื่อสุขภาพที่ดีของกำลังพลกองทัพเรือ ครอบครัว ประชาชน ส่งกำลังสายแพทย์ และให้การสนับสนุนทางการแพทย์ เพื่อปฏิบัติการทางทหารในด้านการฝึกและการปฏิบัติการ ฝึกศึกษาอบรมวิชาการแพทย์ เพื่อพัฒนาการบริการทางการแพทย์ให้กับกองทัพเรือ แม้นกรมแพทย์ทหารเรือจะยังคงปฏิบัติภารกิจและหน้าที่ที่ตรงตามพันธกิจอย่างเต็มประสิทธิภาพเสมอมา กว่าศตวรรษจนเป็นที่ประจักษ์แล้วนั้น ปัจจุบันกรมแพทย์ทหารเรือยังคงมีผลงานอันสำคัญและโดดเด่น จากความร่วมมือของทุกหน่วยขึ้นตรงกรมแพทย์ทหารเรือ โดยในปัจจุบันกรมแพทย์ทหารเรือได้คัดสรรผลงานอันโดดเด่น เพื่อเฉลิมฉลองวันครบรอบ 134 ปี การมีกิจการแพทย์ทหารเรืออย่างเป็นทางการ โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือ ได้พัฒนาศักยภาพเพื่อเตรียมความพร้อมในการเป็นโรงพยาบาลระดับตติยภูมิชั้นสูงของประเทศ ปัจจุบัน โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือ ได้พัฒนาด้านโครงสร้างหลัก อันได้แก่ อาคารผู้ป่วยใน เป็นอาคารสูง 14 ชั้น โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อแก้ปัญหาจำนวนเตียงไม่เพียงพอกับจำนวนผู้รับบริการประเภทผู้ป่วยใน คาดว่าในส่วนหอผู้ป่วยจะสามารถเปิดดำเนินการได้ประมาณเดือนพฤษภาคม พุทธศักราช 2567 นี้ และยังพัฒนาศูนย์แพทยศาสตร์ศึกษาให้ได้มาตรฐานเป็นที่ยอมรับในระดับประเทศ และในระดับสากล โดยสร้างเครือข่ายความร่วมมือทางวิชาการ เพื่อพัฒนาหลักสูตร เพื่อเสริมสร้างสมรรถนะหลักในปัจจุบันและอนาคต อันเป็นหัวใจสำคัญต่อระบบการแพทย์ กลไกส่งเสริมงานวิจัยและนวัตกรรมอันยั่งยืน นอกจากนี้เมื่อเดือนกันยายน พุทธศักราช 2566 ที่ผ่านมา โรงพยาบาลสมเด็จพระปิ่นเกล้ากรมแพทย์ทหารเรือ ได้เปิดตัวแอปพลิเคชัน SPPH Connect เพื่อเป็นตัวช่วยในการเพิ่มความสะดวกสบาย ในการเข้าถึงบริการต่างๆของโรงพยาบาลได้อย่างรวดเร็ว ตอบสนองความต้องการของผู้รับบริการ โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือ โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือได้สร้างอาคารใหม่ที่ครอบคลุมทั้งการดูแลผู้ป่วย trauma non-trauma และผู้ป่วยที่ปนเปื้อนจากสารเคมี สามารถรองรับการดูแลผู้ป่วยฉุกเฉินจำนวนมาก ลดความแออัดในห้องฉุกเฉิน ทำให้สามารถจัดระบบการบริการให้มีคุณภาพ มีมาตรฐานยิ่งกว่าเดิม เพื่อลดอัตราการเสียชีวิตก่อนวัยอันควร และทุพพลภาพในผู้ป่วยฉุกเฉิน เพื่อเพิ่มศักยภาพการเป็น Smart Hospital เพื่อรองรับเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC และสนามบินอุตภเปาจากความมุ่งมั่นและความพยายามอย่างต่อเนื่องในภารกิจงานด้านการแพทย์ ส่งผลให้โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือ ได้รับการรับรองมาตรฐานเฉพาะโรคอย่างมากมาย ในปัจจุบันยังได้รับประกาศนียบัตรการรับรองกระบวนการคุณภาพสถานพยาบาลขั้นก้าวหน้า จากสถาบันรับรองคุณภาพสถานพยาบาล หรือ AHA เป็นลำดับที่ 17 ของประเทศไทย และลำดับที่ 1 ของโรงพยาบาล ในสังกัดกรมแพทย์ทหารเรือกองทัพเรือ และยังได้รับประกาศนียบัตรด้านต่างๆ ได้แก่ การดูแลผู้ป่วยด้วย HBO การป้องกันและดูแลรักษาสตรีตั้งครรภ์ที่คลอดก่อนกำหนด การดูแลรักษาทารกคลอดก่อนกำหนด โรงพยาบาลระบบพัฒนาคุณภาพด้วยเทคโนโลยี การดูแลผู้ป่วยภาวะหัวใจขาดเลือดเฉียบพลัน นอกจากนี้ โรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์กรมแพทย์ทหารเรือ ได้ร่วมมือกับคณะแพทยศาสตร์ มหาวิทยาลัยบูรพา ในการเป็นสถาบันหลักร่วมผลิตแพทย์ชั้นคลินิก อันเป็นก้าวสำคัญที่จะนำพาโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ไปสู่การเป็น Academic Hospital การศึกษาและวิจัยทางการแพทย์ นับเป็นพื้นฐานสำคัญในการพัฒนาโรงพยาบาล สู่การเป็น Excellence Center ให้มีความเจริญก้าวหน้าทางการแพทย์ทุกสาขามากยิ่งขึ้น เพื่อประโยชน์แก่ข้าราชการทหารเรือและประชาชนในพื้นที่ อีกทั้งยังจะรองรับการเจริญเติบโตของเมืองการบินในเขตพัฒนาพิเศษภาคตะวันออก EEC ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ โรงพยาบาลอาภากรกิติวงศ์ฐานทัพเรือสัตหีบ โรงพยาบาลอาภากรกิติวงศ์ฐานทัพเรือสัตหีบ พร้อมเป็นศูนย์การแพทย์ทางทะเล และศูนย์รับแจ้งเหตุและสั่งการด้านการแพทย์ทางทะเลในพื้นที่อ่าวไทยตอนบน ตามนโยบายของผู้บัญชาการทหารเรือประจำปีงบประมาณ 2567 โดยศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินทางทะเลยังได้รับการรับรองคุณภาพ ระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉินแห่งประเทศไทย หรือ Thai Emergency Medical Service Accreditation หน่วยปฏิบัติการประเภทปฏิบัติการอำนวยการระดับสูง จากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ เมื่อวันที่ 5 กันยายน พุทธศักราช 2566 ที่ผ่านมา และในวันที่ 12 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2566 ในปีเดียวกันนี้ ยังได้รับการรับรองคุณภาพ ระบบบริการการแพทย์ฉุกเฉินแห่งประเทศไทย หรือ Thai Emergency Medical Service Accreditation เป็นหน่วยปฏิบัติการประเภทปฏิบัติการอำนวยการระดับสูงจากสถาบันการแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติ และศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินทางทะเล โดยมีภารกิจเป็นศูนย์รับแจ้งเหตุและประสานงานฉุกเฉินทางทะเล รับผิดชอบพื้นที่อ่าวไทยตอนบน 11 จังหวัด ได้ร่วมจัดทำคู่มือการรักษาพยาบาลผู้ป่วยฉุกเฉินทางทะเลสำหรับประจำเรือและเจ้าหน้าที่ฉุกเฉินการแพทย์ คู่มือการปฏิบัติงาน Standard Operation Procedure SOP เพื่อความปลอดภัยส่วนบุคคลบนเรือ และคู่มือเพื่อการปฏิบัติงานอย่างปลอดภัย และวิธีการแก้ปัญหาฉุกเฉินสำหรับชาวประมง นอกจากนี้ ศูนย์การแพทย์ฉุกเฉินทางทะเล ยังคิดค้นและพัฒนา ระบบงานโปรแกรมซอฟต์แวร์ Medical Evacuation Medivac โดยความร่วมมือของกรมอุทกศาสตร์กองทัพเรือ เป็นโปรแกรมการค้นหาพิกัดเรือเกิดเหตุ และระบบการจัดการส่งกลับสายแพทย์ รวมถึงการจัดทำคู่มือการใช้ระบบ เพื่อให้เกิดความชำนาญในการใช้โปรแกรม Medivac ในการสนับสนุนค้นหาตำแหน่งท่าเรือ ลักษณะภูมิประเทศในทะเลอ่าวไทยตอนบน และเพื่อการรองรับการพัฒนากำลังพลทหารเรือ และเครือข่ายการแพทย์ฉุกเฉิน พื้นที่ชายฝั่ง และอ่าวไทยตอนบน 11 จังหวัดชายทะเล โรงพยาบาลอาภากรเกียรติวงศ์ฐานทัพเรือสัตหีบ ยังได้ดำเนินโครงการพัฒนาจัดศูนย์การฝึกอบรมช่วยฟื้นคืนชีพขั้นพื้นฐาน CPR และการใช้เครื่องฟื้นคืนคลื่นหัวใจด้วยไฟฟ้าแบบอัตโนมัติ AED ให้แก่กำลังพลกองทัพเรือและประชาชน ตั้งแต่วันที่ 1 ตุลาคม พุทธศักราช 2566 โดยตลอดระยะเวลาการพัฒนาหลักสูตร ได้รับการตอบรับเป็นอย่างดี มีผู้เข้ารับการอบรมตั้งแต่วันที่ 2 ตุลาคม 2566 จนถึงปัจจุบัน 7 มีนาคม 2567 จำนวนทั้งสิ้น 8,124 คน โรงพยาบาลทหารเรือกรุงเทพกรมแพทย์ทหารเรือ ได้รับประกาศนียบัตร จากสถาบันรับรองคุณภาพ สถานพยาบาล องค์กรมหาชน และสถานบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ติดยาเสพติด ว่าได้ปฏิบัติตามมาตรฐานคุณภาพสถานพยาบาลยาเสพติด และสถานฟื้นฟูสมรรถภาพยาเสพติด โดยได้รับระยะเวลาในการรับรอง 2 มิถุนายน 2566 ถึง 1 มิถุนายน 2569 และเมื่อวันที่ 26 เมษายน พุทธศักราช 2566 ที่ผ่านมา โรงพยาบาลทหารเรือกรุงเทพกรมแพทย์ทหารเรือ ได้รับรางวัลคุณภาพมาตรฐาน ประจำปี 2566 ในระดับดีมาก เครื่องกำเนิดรังสีประเภทที่ 2 ด้านการแพทย์ จากกระทรวงอุดมศึกษาวิทยาศาสตร์วิจัยและนวัตกรรม โรงพยาบาลทหารเรือกรุงเทพ กรมแพทย์ทหารเรือ ยังจัดอบรมให้ความรู้เฉพาะทางแก่บุคลากรกำลังพลทหารเรือ ในเรื่องการติดตามและเฝ้าระวังกำลังพล ที่มีปัญหาด้านสุขภาพจิต อันเป็นส่วนหนึ่งในการเฝ้าระวังป้องกันและดูแลปัญหายาเสพติด ซึ่งเป็นปัญหาสำคัญของประเทศไทยในปัจจุบัน นอกจากนี้ยังพร้อมรับมือเมื่อประเทศไทยใกล้เข้าสู่สังคมผู้สูงอายุอย่างสมบูรณ์ โดยการเปิดศูนย์ผู้สูงอายุและผู้ป่วยติดเตียง โรงพยาบาลทหารเรือกรุงเทพ กรมแพทย์ทหารเรือ เมื่อวันที่ 5 สิงหาคม 2564 ที่ผ่านมา โรงพยาบาลฐานทัพเรือสงขลา ทัพเรือภาคที่ 2 เป็นโรงพยาบาลปฐมภูมิของกองทัพเรือที่มีศักยภาพตามมาตรฐานทางการแพทย์ และพัฒนางานด้านเวชศาสตร์ทางทะเลในพื้นที่อ่าวไทยตอนล่าง ได้เข้าร่วมการฝึก การค้นหาและช่วยเหลือผู้ประสบภัยในทะเล ซีซา ร่วมกับศูนย์อำนวยการรักษาผลประโยชน์ของชาติทางทะเลสอนชน เพื่อเตรียมความพร้อมในการร่วมแก้ไขวิกฤตของชาติทางทะเล เพื่อสร้างความปลอดภัย ความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและประเทศชาติ ในการช่วยเหลือผู้ประสบภัยทางทะเล นอกจากนี้งานด้านเวชศาสตร์ใต้น้ำ เป็นการเปิดให้บริการบำบัดด้วยออกซิเจน ภายใต้ความกดบรรยากาศสูง เพื่อช่วยรักษาและบำบัดโรคที่มาจากการดำน้ำและโรคอื่นๆ โรงพยาบาลฐานทัพเรือพังงา ทัพเรือภาคที่ 3 ได้พัฒนาโครงการ Good Home Good Health เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตกำลังพล และบำรุงขวัญกำลังพล โดยสร้างความสุข ความมั่นใจ และความปลอดภัย พัฒนาภูมิทัศน์ให้เกิดความน่าอยู่อาศัย ส่งเสริมการบูรณาการร่วมกันของชุมชนและเครือข่าย ให้ชุมชนเกิดความเข้มแข็ง โดยนำทีมแพทย์และพยาบาลเข้าไปมีส่วนร่วมในการปรับกระบวนการรักษา เพื่อปรับเปลี่ยนพฤติกรรม อันเป็นการสร้างคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นให้กับชุมชน นอกจากนี้งานด้านเวชศาสตร์ใต้น้ำเป็นการเปิดให้บริการการบำบัดด้วยออกซิเจน ภายใต้ความกดบรรยากาศสูง เพื่อช่วยรักษาและบำบัดโรคที่มาจากการดำน้ำและโรคอื่นๆ กลุ่มโรคฟองอากาศอุดตันเม็ดเลือดแดง กลุ่มโรคแผลเบาหวาน หรือแม้แต่ฟื้นฟูสุขภาพกล้ามเนื้อ เนื้อเยื่อสำหรับนักกีฬา และผู้ที่ได้รับการบาดเจ็บจากการออกกำลังกายเป็นต้น และยังได้ส่งกำลังพลที่เป็นพยาบาล เข้าร่วมปฏิบัติงานกับหน่วยรักษาความปลอดภัยทางทะเลกองทัพเรืออีกด้วย ดังในข่าวที่เกิดเหตุการณ์บนเกาะซิมิลันในวันที่ 5 มกราคม 2567 ในเหตุการณ์ช่วยนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่มาดำน้ำเป็นต้น ศูนย์ทันตกรรมกรมแพทย์ทหารเรือ ศูนย์ทันตกรรมกรมแพทย์ทหารเรือได้จัดโครงการราชนาวีวีแคร์เพื่อดูแลกำลังพลทหารเรือที่ต้องปฏิบัติภารกิจกลางทะเล ซึ่งอาจห่างไกลออกไปหลายพันไมล์ทางทะเลเป็นระยะเวลายาวนาน เพื่อลดปัญหาการส่งกลับสายแพทย์โดยไม่จำเป็นได้แก่ การตรวจคัดกรองสุขภาวะช่องปาก การให้การรักษาทางทันตกรรม โดยได้จัดทำโครงการนี้ไปยังเรือหลวงหลายลำ เรือหลวงภูมิพล โดยมีโรงพยาบาลสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ กรมแพทย์ทหารเรือเป็นผู้ดูแล เรือหลวงช้าง โดยมีกองทันตสุขภาพ โรงพยาบาลอาภากรกิติวงศ์ ฐานทัพเรือสัตหีบเป็นผู้ดูแล เรือหลวงปัตตานี โดยมีแผนกทันตกรรม โรงพยาบาลฐานทัพเรือสงขลา ทัพเรือภาค 2 เป็นผู้ดูแล นอกจากนี้กำลังพลของเรือหลวงตากสิน เรือหลวงสายบุรี เรือหลวงกะบุรี กำลังอยู่ระหว่างการดำเนินการ โดยอาศัยผลการรักษาเชิงรุกประจำปี ซึ่งได้รับผลการตอบรับที่ดีเป็นอย่างมากจากกำลังพลทหารเรือ ทุกผลงานแห่งความภาคภูมิอันทรงคุณค่าของทุกหน่วยขึ้นตรงกรมแพทย์ทหารเรือทั้งหมดนี้ ล้วนแล้วแต่เป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญของกรมแพทย์ทหารเรือ ตลอดระยะเวลาการเดินทางอันยาวนานกว่า 134 ปีที่กรมแพทย์ทหารเรือไม่หยุดมุ่งสู่ความเป็นเลิศทางการแพทย์ จนได้ถูกพิสูจน์จนเป็นที่ประจักษ์แล้วว่า เราพร้อมแล้วที่จะก้าวไปสู่อนาคต สืบสานต่อยอดทุกภารกิจ มุ่งมั่น พัฒนา ตอบสนองนโยบายผู้บัญชาการทหารเรือ และนโยบายเจ้ากรมแพทย์ทหารเรือ เพื่อก่อเกิดประโยชน์อันสูงสุดต่อกองทัพเรือ ประชาชนและประเทศชาติ บรรลุวิสัยทัศน์ของกรมแพทย์ทหารเรือที่ว่า เป็นองค์กรแพทย์ทหารของกองทัพเรือที่มีคุณภาพและประชาชนเชื่อมั่นไว้วางใจ